I'm American made, but like Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was born in the South.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ขอนำรายการสิงโตแดงตะลอนทัวร์นะฮะนำท่านมาชมนัดระหว่างมอเกษตรศาสตร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของราชภัฏนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาทางมาถึงสนามแล้วเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ ลองดูสภาพสนามครับ นี่นะครับ สภาพสนามของมอเกษตร เมื่อสักชั่วโมงที่แล้วนะมีฝนตกหนักทั่วกรุงเทพเลยนะทำให้สภาพตอนนี้มีน้ำเจิ่งนอง แต่ก็คงไม่มีปัญหาในการเล่นครับ ตอนนี้ฝนหยุดไปแล้ว ชุ่มฉ่ำครับ นี่นักเตะผิวสีของมอเกษตรครับ ดาวซันโวกำลังเดินทางเข้าสนามนะฮะแฟนคลับของทั้งสองทีมยังไม่เข้าสนามนะครับ มีแต่คนนี้ครับ นี่ครับเสื้อมอเกษตรราคา สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบห้า บาท เอ้ย สี่ร้อยสี่สิบห้า บาทครับเป็นเสื้อของแกสปอร์ตนะครับขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ยังไม่มีแฟนบอลเข้าสนามแต่นักฟุตบอลทีมราชภัฏนครสวรรค์เดินทางมาถึงแล้ว
นั่งคิดใครที่เล่นใกล้ๆกันก็ลองคุยกันดูเอ่อมีอะไรอ่ะโอ้ลองแนะนำดูก็ได้ลูกน้องเอออย่างนี้นะอย่างนี้นะโอเคช่วยกันแนะนำเพราะปั๊บมันต้องมีเวลาที่เราจะต้องนั่งใช่ไหมมันมีสงบสติอารมณ์อ่ะมีสมาธิที่อารมณ์ไปเรื่อยอย่างนี้ผมบอกเลยเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ใช่ว่าคุยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแล้วเล่นเนี่ยเราก็ต้องดูเอ่อพวกเราเล่นกันแต่ละคนใครมีจุดเด่นอะไรยังไงเราต้องช่วยกันนะช่วยกัน
เริ่มแล้วนะครับ ลงสนามแล้วสองทีมราชภัฏนครสวรรค์มาเยือนสนามวิทยจันทรสถิตมเกษตรศาสตร์นะครับ
กล่าวรายชื่อนักฟุตบอลหน่อยครับ
นครสวรรค์เหลืองทั้งชุดนะครับเกษตรศาสตร์
ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
เสื้อ เขียวกางเกงขาวนะครับมี
สโมสรวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับในเสื้อเขียวเกงขาว
น้องชมเชียร์จากมหาลัยเกษตรศาสตร์มาเป็นที่ต้อนรับด้วยนะครับ
ขาว พบกับทีมมหาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับอยู่ในชุดเหลืองทั้งชุดสำหรับรายชื่อผู้เล่นของสโมสรวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับกัปตันทีมหมายเลขแปดชุดเล็กสุด
วันนี้โคตรลำบากใจเลยครับพี่น้อง มอเกษตรสถาบันจบของผมนะครับทั้งปริญญาตรีปริญญาโท
ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งทรงพลเป็นที่สาม
ต้องมาเจอทีมบ้านเกิดอย่างนครสวรรค์
หมายเลขสองปิติสุริ รัก
ไม่รู้จะเชียร์ใครเลยครับ
หมายเลขสี่อดิศักดิ์ศรีวิมล หมายเลขห้าพลจิตจัดเพชร
วันนี้ก็
หมายเลขหกกิติศักดิ์เรือนทอง
เจออาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์ก็ทักว่ามึงมาเชียร์ใครเนี่ย
หมายเลขสิบสองพิทักษ์น้อยขวา
ก็บอกว่าวันนี้ถ้ายิงเข้าก็จะเฮทั้งสองข้างครับ
หมายเลขสิบห้ากรพัฒน์ปรินรัตน์
นี่ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
หมายเลขสิบเจ็ดสุเมธชัยบุญ หมายเลขยี่สิบจิรศักดิ์สมจิต หมายเลขยี่สิบหกกิติศักดิ์สัจมาสกุล
ส่วนทีมนี้นะครับราชภัฏนครสวรรค์
ผู้จัดการทีมนายจันทนูสัตยาวัฒนา
กองเชียร์วันนี้น้องตุ้ยมาด้วยนะครับ
ไปลงสะพานแขวนพระรามเก้านะครับ
จบครึ่งเวลาแรกนะครับเกมเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูศูนย์โดยที่ราชภัฏนครสวรรค์
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอยู่บริเวณสะพานนะครับลอดใต้สะพานก็
ทำเกมได้ดีกว่านะครับแต่สุดท้ายทำจบไม่ได้นะครับ
ซ้ายมือนะครับจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับ บางมดนะครับ
ตอนนี้ครับกำลังนักเตะกำลังรวมพลังเพื่อเล่นในครึ่งหลังต่อไปครับ
ตรงก็ไปสู่มหาวิทยาลัยก็ไปที่สนามนะครับ
สนามวันนี้ค่อนข้างลื่นนะฮะ นักเตะโดนใบเหลืองไปหลายคนครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีรางวัลนะครับสำหรับท่านที่ตีบัตรและก็ทายผลถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ทั้งเกษตรศาสตร์ทั้งราชภัฏฮะ เกิดเหตุการณ์ครับ มีปัญหานิดนึงครับกองเชียร์มีปัญหานิดนึงทำให้ นักเตะราชภัฏต้องต้องออกมาหลบนิดนึง กองเชียร์ค่อนข้างที่จะ ล้ำเข้ามาในเขตนิดนึงครับก็เกือบเข้ามาแต่ก็ไม่ได้เข้าในสนามนะครับ ก็มีปากเสียงกับนักเตะนิดหน่อย เกมหยุดแป๊บหนึ่งนะฮะ
สโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้เล่นนะครับ
ตอนนี้นักเตะราชภัฏนครสวรรค์ก็ ออกไปขอโทษกับแฟนบอลนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นก็ขอโทษขอโพยกัน จะได้ไม่มีเรื่องบานปลายนะฮะไม่อยากจะให้เกิดเรื่องเหมือนกันครับ
หมายเลขยี่สิบหกนะครับกิติศักดิ์ ปัญจมาสกุลออกนะให้หมายเลขสิบสามธีรพงศ์ชุมทองลงไปเล่นแทน
สถาบัน เกษตรแล้วก็ราชภัฏนครสวรรค์ก็อยากให้จบกันด้วยดี ก็เล่นต่อครับ แต่เรียบร้อยครับโอ้ยเกือบได้ครับเกือบได้ลูกนี้เกษตรศาสตร์ นี่ก็ นี่ครับคุณชายจากนครสวรรค์นะมาช่วยเชียร์วันนี้อีกคนหนึ่ง ใส่แว่นหล่อเลยนี่นี่ตุ้ยนี่ตุ้ยครับเหมือนเดิม นี่สาวๆครับ เกมหนักครับวันนี้เกมหนักก็เหลืองกันทั่วหน้าครับตอนนี้จะครบสิบสิบเอ็ดคนแล้วมั้งครับเนี่ยทั้งสองทีม สนามลื่นครับ กองเชียร์บิ้วเลยเกมเดือดเลย ใครได้ยิงได้ก็น่าจะชนะเลยครับวันนี้ อยู่ช่วงตัวเราเจ็บสี่นาทีนะครับตอนนี้เกมเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เดือดมากครับ แลกกันไปแลกกันมาครับ ลูกนี้ประตูเจ็บครับ ช่วงตัวเราจะเจ็บพอดี
สำหรับการแข่งขันในแมตช์ต่อไปของทั้งสองทีมนะครับก็จะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่
มรภกำลังจะได้เตะมุม
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเป็นเจ้าบ้านพบกับการบินไทยที่อีสานมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ก็เป็นเจ้าบ้านพบกับทีมนอร์ทเซ็นทรัล
จบแล้วครับเสมอไปศูนย์ต่อศูนย์แบบดุเดือดเผ็ดมันครับ เกษตรศาสตร์ศูนย์มรภนครสวรรค์ศูนย์
สามจาก
มรภนครสวรรค์
เกษตร เอฟ ซี ดอทคอม นะครับ ครับวันนี้นักกีฬาเราก็สู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับขอขอจงตบมือครับผลปรากฏว่าทั้งสองคู่เสมอกันไปนะครับได้ทีมละหนึ่งคะแนน ก็ทำให้ตอนนี้เกษตรศาสตร์ของเราก็ยังนำที่หนึ่งอยู่นะครับสำหรับวันนี้
เนี่ยวิจารณ์กันอย่างมัน ของนักนักเตะนะฮะ
มีสี่คะแนน
ว่าทำไมยิงไม่ได้นะครับวันนี้
พร้อมกับนนทบุรีก็มี
บนกันใหญ่เลยครับเสียดายครับวันนี้น่าชนะ
พรุ่งนี้เราต้องมาลุ้นนะครับระหว่างวัดกรุงเทพกับวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพต้องพบกันด้วยนะครับซึ่งมีทีมละสองคะแนนนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็ยังนำอยู่นะครับมีสี่คะแนน
นี่นี่เบอร์เก้าเบอร์เก้า เกือบได้ครับวันนี้ยิงจ่อๆอยู่ประมาณสองถึงสามจังหวะยิงไม่เข้า
ให้จังหวัดนนทบุรีนะครับก็ผ่านไปแล้วก็หากันได้แล้วก็มีเสื้อ
พี่เว้นนะครับอันนี้พี่เว้นย้ายจากนครสวรรค์มาอยู่มรภนะฮะ
ของสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราด้วยนะครับ
อ้าว
ในตู้
พี่โอ๊ตเหรอฮะอาจารย์ผิดนะครับพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
คู่นี้ก็ จะเป็นงาน
วันนี้พี่โอ๊ตโดนกระแทกเป็นไงบ้างพี่
งานเปิดตัวผู้บริหารสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรา
มึนๆนะฮะ ยังเบลออยู่ฮะ
นะครับพร้อมกับงานโฮ
ช่วยเชียร์นครสวรรค์ต่อไปครับผมเช่นกันพี่
วัน Homecoming Day ของชมรมฟุตบอลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานะครับไปกัน
ครับ สู้ๆอ่าพี่ดาวรุ่งก็จะกล่าวอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับวันนี้
เราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับบริษัทแกนสปอร์ตนะครับ
แมตช์นี้แหละครับ
ครับ
ก็ทุกคนก็ทุ่มเทกันดีครับ
สถานพยาบาลนะครับหน่วยกู้ชีพนะครับที่
แต่ว่า เสียดายครับ
มาช่วยบริการ
คือสภาพสนามครับฝนมันตกด้วยก็เลยทำแบบว่า
นักกีฬาที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้สื่อข่าววันนี้
เกมมันบกพร่องไปบ้างครับ การต่อบอลการอะไรมันก็ขัดข้องไปครับเพราะว่าสนามแฉะก็ขอแก้ตัวโอกาสหน้าแล้วกันครับ
ทั้ง ช่องห้านะครับช่องเก้าช่องสิบเอ็ดนะครับ
ครับผมครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ตอนนี้
โอเคครับ record เอ๊ะ
นะครับว่า
อยู่กับอาจารย์วิทยาวรรณบัณฑิตนะฮะวันนี้เสมอศูนย์ศูนย์อาจารย์ว่าไงครับ
ปลายปีเราจะเป็นยังไงครับข่าวจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้กดของบริษัทที่เข้ามาแล้วนะครับ
เออจริงๆก็ดีนะน่ามีโอกาสจริงๆอ่ะผมว่าน่าจะน่าจะไปเราเราก็โอเคนะครับก็เด็กก็เล่นกันทุ่มเทกันดีครับ นะก็ต้องต้องขอบคุณด้วยที่ตามมาดูกันนะฮะ
ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณ
นัดหน้าอาจารย์เจออะไรครับ
ก็ขอเชิญนะครับคุณอาจารย์ดีนะ
เจอเจอนอร์ทเซนทรัลนะ
ที่บ้านปะครับ
ครับคุณ
ครับที่บ้านนะ
อาจารย์ฝากอะไรถึงพี่น้องชาวนครสวรรค์มั้งฮะ
จันทนี
เออจริงๆก็อยากให้มาชมและเชียร์ทีมเอ่อมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์อีกทีมหนึ่งนะฮะนอกจากทีมนครสวรรค์แล้วนะอยากให้มาช่วยกันเชียร์หน่อยครับฮะครับ
คุณดาววัฒนานะครับที่ว่า ที่โชคดี
ครับผม
ครับ
ครับผมขอขอบคุณอาจารย์มาก
ครับครับครับ
คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ พี่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์จากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน
พี่คนอีสานถิ่นฐานไกล